ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับผมก็นี่จะเป็นช่วงรายการใหม่ของช่องเราอะนะ เนื่องจากว่าผมเนี่ยสังเกตแล้วนะครับว่าในช่องเนี่ยมีคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยเยอะมากๆ ก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมานะครับแบบว่าจับมือสอนเอง โดยในคลิปแรกผมก็จะทำแบบว่าเอยลิ้นพันหนึ่งวันเนี่ยควรทำอะไรบ้างนะครับในดราก้อนบอล มาอย่างแรกให้เราเนี่ยมาที่ mission กันเลยนะ แล้วก็ดู quest ตรง daily นี่ครับ คือตรงนี้เป็นสิ่งที่ยังไงทุกคนก็ต้องทำทุกวันนะ ซึ่งมันจะได้เพชรแบบว่า หนึ่งพัน ต่อ สอง อาทิตย์ คือมันเยอะมากๆนะครับ หนึ่งพัน เพชรเลยนะ ทำให้เราสุ่มได้หนึ่ง multi เลยนะครับ ให้แนวว่าแบบทำเรื่อยๆชิวๆอ่ะ เออ มันทำแค่ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาทำต่อวันนะ นี่นะครับ มันก็จะแจกเพชรแบบว่าเฉลี่ยเฉลี่ยไปนะ นี่ก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะ ผมติดอยู่ในลิฟต์ อ๋อไม่ใช่นะครับ ก็มี สองร้อย ห้าร้อย เป็นรางวัลใหญ่อยู่ด้านล่างอะนะ ก็ทั้งหมดคือ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ แนะนำว่าให้มาทำงานตรงนี้ อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะบอกแต่ละอันเลยนะว่า quest เนี่ยต้องทำอะไรกันบ้าง คือ quest เนี่ยคุณสามารถกดตรงคำว่า challenge เนี่ยแล้ววาร์ปมาหน้า quest ได้เลย แต่ว่าผมเนี่ยจะบอกวิธีที่มัน hack นั่นเองนะฮะ แบบว่าไม่ได้โกงนะ แล้วก็โกงแหละ กระชับง่ายๆหน่อยนะครับ มาอย่างแรกให้เข้ามาที่อีเวนต์ก่อนนะครับ นี่เลยแล้วก็มาหน้าอัปเกรดนะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ตรงเซนไค bonus battle ตรงนี้ คือถ้าบางคนเนี่ยยังไม่ได้เล่นด่านก็ไปเล่นซะนะครับ เล่นด่านเดียวได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สนใจเรื่องการอัพตัวเซนไคอ่ะ แต่แนะนำว่าให้เล่นให้ครบนะ อ่า พอเราเล่นแล้วใช่ไหม ก็ได้ดาวทองมาเรียบร้อยนะครับ ให้กด skip ด่านเลยนะ มันก็จะได้ของรางวัลพวกหินเซนไคมา แต่ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้นนั่นเอง คือ quest เนี่ยมีใช้ สิบ Energy นะครับ แล้วก็เล่นด่านโบนัส เท่ากับว่าเราจะเคลียร์ไปประมาณ สี่ quest เลยนะ เพราะว่า quest เอ้ย เพราะว่า quest Energy เนี่ยมันมีประมาณ สาม quest นะ นี่นะครับ quest ก็ได้ขึ้นมา หนึ่ง อัน สอง อันแล้วนะครับ อ่า สาม อันไป ก็จะปลดมาประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ Embark on Adventure ก็คือการส่งบินนั่นเอง ผมแนะนำว่าให้เข้ามาตรงนี้นะ Original เออ Original Series อ่า แล้วการบินเนี่ยมันจะมี เจ็ด ชั่วโมงกับ สาม ชั่วโมงนะครับ คือผู้เล่นใหม่เนี่ย การบินไอ้ตรงที่ส่งบินเนี่ย มันจะอยู่แค่ สอง อันบนแรกนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะ ว่าจะส่งแบบ เจ็ด หรือ สาม แต่ถ้าใครขี้เกียจแบบผมก็ เจ็ด นะครับ จากนั้นให้ไปเล่นดาวทองเนี่ยให้ได้หนึ่งด่านนะ ก็คือไปทำ quest อ่านข้างในเอานะครับว่า แต่ด่านเนี่ยมันให้ทำ quest อะไรนะ นี่นะครับ ไอ้พวกตรงนี้ก็คือแบบมันง่ายๆอ่ะ กดบาสสองใบ กดบาส ไอ้กดหมัดสองใบ ใช้โบแจ็คหลบอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองลองอ่านดูนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่หรอก อ่า แล้วให้เราเนี่ย skip สักสิบมันเองนะครับ เก็บไว้ใช้ให้เราเนี่ยเกิดประโยชน์นะ คือ skip แค่ห้าเนี่ยก็พอนะ แต่ว่าผมแนะนำไปสิบชิ้นนะครับ เพราะว่าสิบชิ้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเข้ามา skip บ่อยๆด้วย แล้วก็ไม่ควรเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ ชิ้นนะ เพราะว่าเราจะเสียของฟรีๆนะครับ มันจะหลุดไปก่อนนั่นเองนะ เพราะงั้นผมจะไม่แนะนำนะครับ เอาแค่ สิบ ชิ้นก็พอแล้วนะ อ่ะจากนั้นก็ให้เราทำการเนี่ยกดแบบว่าไอ้ปุ่มลูกศรสองทีนี่ก็ไอ้ลูกศรที่เป็นสองอันนะครับ แล้วก็ทำการ skip ไปเลยนะ คือมันจะได้ของรางวัลเอาไปแลกมากมายเลยนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อ quest นะ แล้วก็ไอ้พวกของนี่มันยิบย่อยๆผมไม่ค่อยสนใจแล้วนะ อ่า ทีนี้เราก็จะผ่าน quest Energy ด้วยนะครับ Energy ก็จะผ่านทุกอย่างเลยทีนี้ เราก็จะไปส่งบิลกันเลยนะ การส่งบิลเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เป็นแต้ม point ในกิลด์ด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือบางคนอาจจะถามว่าเราสู้กิลด์ยังไง ก็สู้ด้วยการส่งบิลเนี่ยแหละนะ ก็เข้ามาตรง Adventure นะครับ อันนี้คือผมส่งทิ้งเอาไว้เห็นไหมว่า เจ็ด ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง คือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยส่งเลยเนี่ย มันจะไม่มีคำว่า reattempt ให้ข้างล่างเมื่อกี้นะ อ่า ให้เราเข้าตรง Start Adventure เลยนะครับ แบบว่าจะได้เหมือนกันทุกคนนะเนาะ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ Start Adventure อันนี้ผมทำแบบว่าง่ายๆนะ เพราะเกมมันทำระบบใหม่ ก็คือปุ่มด้านล่างนะครับ ที่มันเป็นการแบบว่าส่งบิลทุกอย่างที่เรามีเนี่ยไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ส่ง มันไม่ได้ส่งบิลไอตั๋วเวอร์ชันพิเศษไปเนี่ยผมก็แนะนำว่าไปกดมือนะครับ คืออยากให้ได้ของรางวัลอีเวนต์กันด้วยนะ มันจะคุ้มๆนะครับ ในส่วนของสุดท้ายคือตีบอสหรือไม่ก็ พี วี พี นะ ถ้าเกิดว่าเวลาคุณน้อยแบบน้อยจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ พี วี พี นะ คืออย่างผมเนี่ยชอบทำตอนเที่ยง ห้าสิบห้า นาทีอย่างเงี้ย เข้าใจปะมันจะแบบหมดเวลาแล้ว ผมก็จะกดเข้า พี วี พี ไปเว้ย แล้วกดยอมแพ้เลย แล้วก็มันรับ quest นะครับ เป็นไงฉลาดปะ ก็หลังจากผม พี วี พี มาแล้วนะครับ quest มันก็จะปลดนะ แต่ว่าพอ quest เราปลดแล้วเนี่ย ก็เรากดรับ quest ออไปเลยนะครับ จากนั้นจะได้สแตมมา แล้วก็ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เอ้ย เสาร์อาทิตย์ จันทร์ เออ ผมก็ลืมนะ มันจะได้เป็นเหรียญ Weekend เป็นเหรียญสีฟ้ามาด้วยนะครับ ทำให้เราเนี่ยนำไปแลก Legend Limited ได้นะ ทุก สิบสอง เหรียญนั่นเอง ก็แลกได้ หนึ่งร้อย เองนะครับ มาเพิ่มแต้ม แล้วก็บอสเนี่ยผมแนะนำจริงๆนะครับว่าให้ไปเล่นอย่างน้อยวันละสามครั้ง ตอนนี้ก็ยิ่งมีแจกตัวละครบูด้วยนะครับ เดี๋ยวมันไม่มาแจกก็จะร้องไห้กันหมดซะนะ ก็ถ้าใครที่มีตัวละครระดับหนึ่งเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ เอามาเล่นด่านสุดท้ายเลยนะ มีตัว buff อะไรมาบ้างก็หยิบมาวางกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตัว buff เลยจริงๆอ่ะ ผมก็แนะนำว่าไปเล่นด่านรองๆนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ friendship นั่นเองนะ ไอ้ Let's Fight เนี่ยมันเป็นด่านที่มอบ friendship เยอะที่สุดในเกมแล้ว friendship คืออะไร มันคือค่าความสัมพันธ์ของตัวละครในเกมนั่นเองนะ อย่างอันนี้มันมี quest บูด้วยนะครับ แต่ว่าผมนะทำไปแล้ว วิธีทำ quest ก็คือง่ายเลยนะครับ นำตัวละครจอมมารบูเนี่ยไปเล่นในสามด่านนั้นเอง จนกว่าจะขึ้น friendship ห้านะ คุณก็อาจจะได้เพชร เออ ได้ Z Power ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันง่ายนะ ทำแค่นี้ก็พอทุกวันทุกวันประมาณ สี่ห้า วันมันก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งเล่นเก็บเองให้เสียเวลานะ อ่านี่จังเจ้าบูผมเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรง friendship เนี่ยมันห้าแล้วนะครับ เก็บแค่ห้าก็พอนะ แถมยังมี quest ที่เป็นเพชรอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บ friendship ห้า ของตัวละครเนี่ยสักสิบตัวเงี้ยก็ได้หนึ่งร้อยเพชรอะไรแบบนี้นะครับ เป็นต้นไป อ่า ก็สับๆกันไปอะนะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ยรู้สึกว่ามันช้าไปนะครับ แล้วเริ่ม late game หน่อยเนี่ย มันก็จะมีการ์ดที่เพิ่มแต้ม friendship ให้นะ แต่ถ้าใคร เอ้ย ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่ต้องไปคิดถึงมันเลยนะครับ มันหายากอะนะ วิธีก็คือได้เจ็ดดาวแดงแล้วนะครับ คือมันต้อง late game แล้วคุณถึงจะได้มานะครับ ผมก็ยังได้น้อยอยู่เลยนะ ก็เลยใช้แค่ S กับ A ไปนะ อ่า ก็เป็นวิธีที่แบบว่ากระชับและก็รวดเร็วเพื่อให้มือใหม่เนี่ยสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียงมันแม่งๆเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะ เนื่องจากไมค์พังนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ